สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ทางช่องอำพล channel นะครับ วันนี้ช่องอำพล channel นะครับ เดินทางมาที่บ้านของพ่อภานะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ ในช่วงเย็นๆนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นพ่อภาอยู่ตรงนี้เอ้อสงสัยจะไปที่หลังบ้านนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ๋อ <laughs> พ่อพ่อก็นอนสบายแท้ ขากล้วยห่างเลยบัดนี้ มีความสุขเหมือนคนจะถือเลขแต่พ่อบัดเดียวกินไปกาแฟ คือว่าสิกินกาแฟ
กินแล้ว
เอาคือจะกินไว้เถอะ <laughs> โอ้ยเป็นแต่นอนสบายแต่พ่อเต้โอ
นอนอยู่นี่
้ช่วงนี้ไปนอนใส่กะพ่อได้นอนอยู่ดอกเพราะอากาศมันเย็นเนาะแม่เนาะ
มันยุ่งว่ะ
อืม
ยุ่งกับมันไม่มึง
ทำมามันก็มียุงแน่เนาะ
ได้จุดยากันยุงเมื่อแล้วสองขด
อืม
ซื้อมุ้งกับพ่อพ่อที่ได้ซื้อจักเดียว
ตั้งใจกิน
บ่ครับ ก็เลยว่าสิมาขอเลขให้ เอฟ ซี นำพ่อนี่ล่ะ
ว่าสิซื้อมุ้งน้อยมุ้ง
อ๋อมุงน้อย
คือว่าสิเอามุ้งน้อยๆราคาแปดสิบเก้าสิบบาท
ที่กลางพอดีเนี่ย
กลางพอดีกับเตียง
มุ้งน้อย
ว่าที่นอน
อ๋อกลางนอนนี่เลย เพราะอากาศมันเย็นเนาะ
นอนตั้งเสียเขาผ่าตรงนี้ปิดข้างหน้า
อืม
เอาผ้าปิดข้างหน้าเทียบอกเลย
เดี๋ยวผมไปตลาดก่อนผมจะซื้อมาให้มุ้งน้อยแมันบ่พ่อ
นอน แม่
มันกว้างขนาดใด
ได้สองคนนะ
ประมาณนอนได้สอง
อ๋อมุ้งน้อยสองคนเนาะ
เนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวผมจะซื้อมาให้พอได้กลาง แต่ว่าอากาศเย็นดีแล้วยามคืนเนาะ
บ่ได้เปิดพัดลมจักเทื่อแล้วก็คนบ่มักพัดลมเนาะ
อากาศหนาวน้ำช่วงนี้
มันหนาว
อืม
ยามคืนมึงจังมีแต่ว่าดังไฟอูดยุ่งนี่เมื่อใด
มันก็สิมีแหน่แต่ตอนหัวค่ำนี่ล่ะเอาเอาขึ้นเนาะ
มีอยู่ประมาณ
ทุ่มสองทุ่ม
สองทุ่มสองทุ่มยัง
นอกนั้นก็เย็นแล้วก็บ่ออกแล้ว
ไปฮอดสามทุ่มสี่ทุ่มเย็นไป
อืม
สามทุ่มสี่ทุ่มเริ่มเย็นเห็นหัวสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วนอนไม่อยากหลับไฟลอย
ทุก ปกติยามคืนตื่นกินกาแฟบ่พ่อนี่
บ่
อ๋อบ่คือนอนเลย
นอนเฉยเลยแต่ว่ามันก็คันที่ลูกกินก็โอ้ยมันคือสิกินอยู่
เป็นคือสิอยากก็ได้เนาะแนวคนนอนบ่หลับ
แต่แต่บ่อยากแต่ว่าคันหนหวยอีหลีเออ
อ่ะจักหน่อยก็น่าติจักแก้วก็น่าติ
เห็นแก้วนึงก็นอนหลับพุ่นไปรับรอรอตีสี่ตีสามตีสี่นอน
ผมก็คือกันตอนเที่ยงรู้สึกตื่นตีหนึ่งตีสองนอนบ่หลับพยายามข่มตานอน
หลับคมตานอนไหนก็คือเขาพลิกซ้ายพลิก
ไปหลับขวัญสิแกล้งบ่ได้บัดนี้
เออไปพลิกซ้ายพลิกขวาอยู่นั่นกาว่าหลับนี่ประมาณ
ฝันเห็นอยู่แม่เรื่อยๆอยู่
ประมาณตี
บ่ไปใส่เราก็อยู่นี่ล่ะ
ครับ
สามตีสี่ หูบหูบเป็นแสบแสบตาหูบตาสียิ่งแข็ง ตาเป็นหูบเริ่มเยิ่ม เป็นหูบที่รับ แต่ว่าลงมาจูไฟกันถือปลายไฟเขาไฟหลับ หลับเลยมันที ความเย็นมันกับว่าตัวใด
อืม
มึงมีตะลุดตะหลานเนี่ยเอามาผ้าห่มเก็บมันพากันเก็บผ้าห่มมาแอมให้
มาแอมให้นี่เต้ โอ้หมองพ่อนอนมันแต่อุ่นเนี่ยท่านผู้ชมนี่ เพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาว บ่ต้องกางยุงก็สิบ่หลายปานใดตัวพ่อแม่นบ่
บางมือก็คัก
บางมื้อเอาเอาก็ขนกันมาอยู่ติ
เป็นแม่น บางมือก็บ่ใครมี คันที่ลมสิบ่ใครมี
อืม หมอถ้าลมมาจักหน่อยเนาะ
ลมมา
ลมมาปนความเย็นเนาะ
ทาง ลมมาทางนี้มันสิ มันสิเย็น เย็นแล้วมันสิบ่ใครมียุง
อืม แล้วเรื่องสุขภาพพ่อเป็นจั่งใดได้เข้าโรงบาลคือได้ยินข่าวว่าเข้าแหน่ออกแหน่
เออเขาเรียกออกเรียก
เป็นอาการที่พ่อป่วยอยู่ตอนนี้เป็นอาการของของโรคอิหยังที่พ่อเป็นอยู่
โรคหอบ
อ๋อหอบ
หอบนี่มัน
หลักๆเลย
คันนี่ก็หอบกับไอ
อืม
คันมันมันเย็นมากมันสิไอสิ มันสิไอ หอบก็สิเริ่ม
เข้าโรงบาลเที่ยวหนึ่งหมอให้นอนบ่หรือจั่งใดไปเอาแต่ยาบ่
แล้วแต่ แล้วแต่อาการเฮา คันอาการเฮา ระบบหายใจเฮาดีเขาก็บ่ให้นอน
อืม
คันถ้าระบบหายใจมันสิ มันสิดังออกแอกออกแอกใน ในปอดในหัวใจ ในหลอดลมเขาเขาสิให้นอน
อืม
เขาตรวจกันเขาพ่อเขาก็ให้นอนบางเทื่อเขาก็ พ่นจัดยาพ่นให้หลายๆแล้วเขาก็ พ่นแล้วเขาก็ให้เขานอนนอนสามสิบนาที คันว่าเออเขามาตรวจอีกมันโล่งมัน มันบ่ดังออกแยกออกแยกในนี่เขาก็ ให้ออกมา
ปีนี้พ่ออายุจักปีแล้ว
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าเต็มเลยบ่ ปีนี้พ่อพาอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะครับท่านผู้ชมนะครับเจ็ดสิบเก้าปีเต็มเต็ม นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมื้อนี้ วันนี้ช่องอภพล Channel นะครับก็เดินทางมานะครับมาขอความเมตตาจากพ่อพานะครับอยากจะมาขอตัวเลข เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับสิบหกธันวาคมนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แต่ว่ามัน
เป็นจังไดพอตัวเลขงวดนี้ บอกเรื่องงวดก่อนเป็นจังไดผมบ่ได้มาหา
เออ งวดก่อนนั่นฝัน เขาว่ามันเข้าคัก ผัดคนเจ้าของเขาบ่มักเลข แล้วก็บ่มักว่าสิซื้อเลขตัวนี้ บัดเลขออกแล้วโอ้ยกูไม่เสียดาย
อืม ฝันจังใดได้เลขตัวใดพ่อลองเว้าเบิ่ง
เลขงวดก้อนมันสองสองหนึ่ง
ครับ
มันได้คักๆ มันก็เลยบ่คิดมักเลขจังสี่
บ่มักเลขต่ำๆ
เออ
แบบเลขมันลงต่ำแฮง
แม่นแล้วงวดนี้ก็กะสิต่ำเด้ อย่างสูงบ่เกินศูนย์หก
โอ้ งวดก่อนนี่ฝันได้แต่ว่าบ่มักเลขตัวนี้
แม่น
โอ้
แต่ว่างวดนี้คิดว่า
งวดนี้
คันค่าบ่ออกเก้าสองอะคือ คือหกหกศูนย์ศูนย์หก เพราะว่าเลขวันจันทร์
อืม
ใจนี่มักเลขศูนย์หลายตัว
ครับ
มันมันสิไหลออก
ฝัน
ต่ำๆเหรอคันเฮาว่าเลขวันจันทร์มันสูงจังซี่มันสิไหลลงมาสูงมีศูนย์ออกปัด ข้างหน้าพอ
อืม เป็นเลขที่คนคาดบ่ถึงเนาะพ่อเนาะ
แม่น ตามจับละที่มามันก็ ว่าเมื่อเช้าว่าสิไปเบิ่งนั่น เลขวันจันทร์นำแม่น่วมล่ะเพิ่นหันบ่อยู่เพิ่นไปเบิ่งหลานแข่งกีฬาเลย
อืม
เลยบ่ได้
ว่าสิตรงกับเลขพ่อบ่เอางวดก่อนเลขเราเป็นจั่งใดแหน่ของแม่นวม
เลขของแม่น่วม
แม่นคักติพ่อ
เข้าดีคือกันแต่แต่เฮาต้อง เพิ่นเพราะว่าเพิ่นสิมีแบบเล่มนึง แบบ แบบเรียกประจำวันของเพิ่น
อืม
มันสิมี นับแต่วันอาทิตย์วันจันทร์ขึ้นไปล่ะฮอดวันเสาร์
อืม
ฮอดวันอาทิตย์
เลขประจำวัน
เออครบครบเจ็ดมื้อ ครบวันของ ไปมึงนำเพิ่นเพิ่นก็เปิดให้มึงเฮ็ดเด้อเลขวันจันทร์มันสิ มันสิมาแบบนี้ไปแบบนี้เพิ่น
เป๊ะเลยติพ่อ
เพิ่นก็เบิ่งนำเฮาเลย ถ้าเข้าเป๊ะเลย
เป๊ะเลยติบัดนี้เข้าเป๊ะเลย
เออ
โอ
ไปเบิ่ง้นำเลาสองเที่ย แต่กี้
เข้าเลยแม่นบ่พ่อ
แม่นแต่กี้บ่บ่เคยไปเบิ่งนำเลาบ่เคยถามเลา บัดมื้อนั้นไปนั่งเล่นเลาว่า
อืม
เจ้าโตสิซื้อเลขตัวใด ก็เลยว่าโอ๊ย เฮามักเลข จังซี่ล่ะว่ามันบ่มักเลข เลขวันเสาร์นี่มันสิเสียกมีเก้ามีหยังเสียกบ่มีเก้า งวดก่อนบ่มีเก้า
อืม
มันดันไม่ออก สี่สามสามสี่กับ สองสอง
แล้วแล้วเลขประจำวันของแม่นวมงวดก่อนมีตัวใดพ่อ
มีเบิด
ไอ้เลขสองสองหนึ่งเลขสองหนึ่งสี่สามสามสี่ก็มีบ่
มี
ครบโอ้แม่นเลยเนาะ
แม่น
เราเขียนไว้เป็นสูตรบ่พ่อ
บ่มันเป็นหนังสือมาเรื่อยตัว
โอ้เป็นหนังสือ
เออเป็นหนังสือ วันอาทิตย์เป็นประจำวันนะ
อ๋อเขาเรียกว่าประจำวัน
เออหนังสือประจำวัน
เป็นตัวเลขมาสองตัวสองตัวสองตัวมา
เออมันสิจับเป็นครูมาเรื่อย
แล้วก็เข้าอีก
เข้า
โอ้อันนี้
เรื่องน้ำเล่า บ่ฮู้ว่าโตมีก็เลยว่า ว่าแต่โตบ่มีเลขบ่นี่โอ้ยเลขกัน สมมติอันนี้แบบอันนี้มันมีแต่นำพอถ้าพญาจู่อยู่ เอามาแต่พญาจู่เอามา
อืม
ทางผัวเพิ่นเอามา
ครับ
เพิ่นเลยเอาไว้เลย
ตะกี้ ตะกี้เราก็มักเลขเนาะพ่อจูเนาะ
อืม เล่าเรียนเรียกคือกัน
อืม เดี๋ยวเราคนละเอียดพิถีพิถันเนาะพ่อเนาะ
คนพิถีพิถันพญาจู่
คัดเลขพร้อมติ
บ่บ่เป็นคนบ่พิถีพิถัน
ขนาดตีไก่เรายังเบิ่งไก่แบบใดเรายังเบิ่งดี
บ่เป็นคน เบิ่งไกลเรายังเบิ่งบ่
อืมไก่มาแบบใดแบบใด
เออสิตีแบบใดเรายังอัน
ชนะบ่ชนะเราเดาออกหมดเลย อืม แล้วงวดนี้สิบหกธันวาคมหกเจ็ดนี่พ่อมีแนวทางตัวเลขตัวใดฝาก เอฟ ซี นะพ่อ
ครับว่าคิดว่าเลขมันสิออก ศูนย์เก้าสอง ก็สั่นก็ เป็นหกสองศูนย์สองศูนย์หกสอง มีอยู่ทำ
ศูนย์เก้าสองกับศูนย์หกสอง
แม่น
อืม ของงวดนี้เลยบ่พ่อ
แม่นงวดนี้
เป็นเลขมักถือใจบ่พ่อ
ถือใจพร้อม
ฝันดีบ่
ก็คิดว่าสิซื้อพร้อม
โอ้โหมั่นใจท่านผู้ชม
คิดว่าสิซื้องวดว่างหันซื้อ
พ่อคิดว่าสิซื้อพร้อมพ่อละวานี่
งวดว่างหันบ่ซื้อ
เป็นคำบอกของพ่อนะครับ
งวดว่างหันบ่ซื้อ ว่าจะไปซื้อน้ำยีล้วนผู้สิซื้อบ่ซื้อลืมมือพร้อม มันเป็นกับวาสนา
เป็นยุ่งๆจังไดเนาะพ่อเนาะก็เลยเลื่อมไปเลยออกไปเลย
เออ หยอกลูกหยอกหลานไปมาลืมมือไปเลย จนได้ถามเขาว่า เรียกออกมาเนี่ยติจู
บ่ทันแล้ว
หลานบัก หลานบักไปโรงเรียน เป็นมาบ่เจ้ามือนี่เรียกออกแล้ววันเสาร์ อ้าวกูลืมตัว โอ้กูข้าจะหยอกหลานมันบ่แม่นตัวนี้พาหลานไปหาเหรียญมันเพิ่นไปเลย พาหลานมาเหรียญพังย่าพ่อปู่นอนเหรียญไปเหรียญมาเพิ่นไปเพิ่นไป
อืม
กลับไปย่างเขากอกพอแห้งสวยแล้วเลย บ่ซื้อหรอก พาที่รอถามพญาลี พญาลีก็ว่าไก่เย็กเดียว ผู้มือแล้วเสียวกล้วยมาลำแต่เช้า
อืม
ที่จูงกล้วยออกมาตอกลักปอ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 กแต่เช้าเมื่อนั้นบ่มาไก่ แต่ว่าจักเราซื้อตัวใดก็บ่ฮู้
เสียดายเนาะ อืม
ก็บ่ได้ถาม
เลข เลขประจำวันของแม่นวมกับพ่องวดนี้ตรงกันบ่วะตรงใจบ่ตรงฝัน
คิดว่าสิตรงอยู่ว่าสิไปขอเบิ่งเพิ่นอื่น สิไป จับน้ำเพิ่นมื้ออื่นเนี่ยเพราะว่า มื้ออื่นบ่แม่นสิบห้าค่ำไม่ญาติ คืออย่างนี้นั่นมาหาดอกไม้ ที่สาวไหม สาวแม่นลิศ สาวบักคน ว่ามันถามหาดอกไม้ มื้ออื่นเป็นวันพระ
อืม
อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดอก
อืม
เข้าไปในเงี้ยนอย่างนี้เสียงมันออก
แต่ว่าพ่อมักเลขตัวใดมันก็สิตรงกันกับแม่นวมตัวแม่นบ่
แม่น
แต่ว่างวดนี้พ่อมักแล้วก็คือศูนย์เก้าสองกับศูนย์หกสอง
แม่น
อ๋อ
แต่ว่าพยายามมันสิซื้อมัน
ศูนย์เก้าสองนี่มันบ่พอ เก้ากับหก
ศูนย์เก้าสองกับศูนย์หกสอง
อืม
สองตัวก็สิซื้อหกสองกับเก้าสอง
อืมโอ้ชัดเจนท่านผู้ชม
เพราะว่ามัน เมื่อแรงก็สิ สิขอเพิ่นอีก
แต่ว่าในใจมักแล้วคืองวดบางหันเลยแล้วก็เข้านำอีก
แม่น ยามแรงสิขอเพิ่นอีก
อืม
พอนอนอยู่นี่บ่มีคนกวนเล็กน้อยก็บ่มาคุย
สงบดีเนาะพ่อเนาะ
สงบ
เงียบ
หมาก็บ่ใครเห่า
ๆอืม
หมาผู้เทียมันถึงมานอนอยู่นี่นอนอยู่ เดี๋ยวนี้หนทางมันก็บ่ใครออกไปนอนมันก็บ่ใครได้เห่า
ครับ
บ่ได้กวน ที่เห่าเนี่ยแต่คนยาง หมากำนั่นมันแนมเห็นคนยิ่งหนูเนี่ยยางน้ำทางเนี่ยขี่รถเนี่ย เห่า
ครับ
แต่นอนบ่ใครดีดอกเดี๋ยว มัน ย่างเดินนี่สองชั่วโมงสาม อิ่มนอนอิ่ม
ก็ตื่นแล้ว
เอ้ย มันถึงนอน
ตื่นตื่นนอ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 นตื่นตื่นนะพ่อ
แม่
พออายุหลายขึ้นนอนบ่ค่อยหลับปานใด
แต่ว่า ได้รับไปเนี่ยจัก สองชั่วโมงหรือสามชั่วโมง ก็เต็มแล้ว อันนี้นอนไม่หลับเลย
อืม
อันช่วงหาทุ่มนี่ อันบ่หลับสิลุกมันกินกาแฟ
อืม
เสียบน้ำมันกินกาแฟมันขึ้นไฟดับก็ได้ เล็กน้อยมันเสียบปลั๊กทางใน สายขาด
ครับ
บอกให้มันไปบอกเขามาต่อมันมาท่านเขามาเนี่ย ทำมามันบ่เห็นเจ็ด หลอดไฟแขนไว้นี่ไม่ไงเราก็เจ็ดนี่
ครับ
ของกับพ่อได้นอน อ่านหนังสือเนี่ยครับตาสีแจ้งแจ้งเนี่ยกับบึ้งตาบ่
โอ้พ่อยังอ่านหนังสือได้อยู่บ่โอ้บ่ธรรมดาเลยท่านผู้ชมตาดี
นอนก็ แต่คัน บางมันสิเป็นบางมือ บางมือมันสิ
บางมื้อก็แจ้งคักติ
บางมือมันสิเป็นมั่วมั่วมัน
อ๋อ
กันแดดหลายมันสิมั่ว
บางเที่ยตาเราก็แฉะมันก็มัวๆแหน่
ประสาทตามัน มันอันนี้
อืม
มันอยาก นี่ซ้ำนี่ เริ่มแล้วเริ่ม เริ่มเลี้ยวเห็นไก่
อืม
ถ้าคันแดดเลี้ยวเห็นบ่ไก่
ครับ
คันแดดมา ซ้ำนี่ซ้ำนี่บ่หูคนเด้ ซ้ำนี่ซ้ำประตู
อืม
บ่หูหนาคนหูว่าคนอยู่ แต่ก็หูว่าใส่เสียสีนั่นสีนี้
อืม ครับ
แต่หันยางเขามาเนี่ย หางกูตากูมันคักปานนี้ตัวแล้ว
ตามกาลเวลานะพ่อเนาะ เฒ่าแก่มากกับตาฟาง
อ๋อมีจังซั่นละมี
ขออีกจักรอบนะพ่อตัวใดก่อน
ขอฝาก เอฟ ซี ไป ศูนย์สองหกศูนย์หกสองนี่แหละครับกัน
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสองให้ เอฟ ซี
สองตัวละพ่อ
สองตัวให้ซื้อหกสองกับสองหกกับเก้าหกเก้าสองเก้าหกกันวะ
อ๋อ ก็คือ เอ่อเก้าหก ศูนย์เก้าสองกับศูนย์หกสอง
เออ
สองตัวก็คือเก้าสองกับ
หกสอง
กับหกสอง
แม่นขอให้ซื้อ เอฟ ซีลองมึง
ครับ
ตาม ที่มัก ว่าเพื่อนพะไงนี่มักคักละเรียก
อืม
ที่ว่าไว้ ยังว่าสีเสียงอีกแล้วก็สีขอเทพดาเป็นอีกมันเล่น
ครับ
ไหวว่อนเพิ่นมึงอีก
อืม
เพราะว่านอนอยู่จังที่มันก็สงบดีนะ
ถ้ามีสมาธิเนาะพ่อเนาะ
มันก็มีสมาธิอันเดียวก็
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็สิมาหาพ่อได้คุยได้จากัน
อันเดียวก็ลุกขึ้นมาก็นั่ง นั่งสมาธิ สามสิบนาทีสิบนาที
อืม
ก็นอนอยู่
ครับ เอาพ่ออวยพรให้ เอฟ ซี จักหน่อยนะพ่อ
สาธุเด้อขอให้ เอฟ ซีทุกคนให้โชคให้หมาน
สาธุ
ให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสุขสุขคนเด้อครับเด้อขอให้ร่ำให้รวย
ได้มาซอยเหลือพ่อพระนะ